สวัสดีนะคะ แม่บ้านสามีฝรั่งอย่างป้าโอ๊ตนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบทำอาหารจ้า แต่ก็ทำมา 16 ปีแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารมื้อเช้าและมื้อกลางวันนะคะ รวมกันไปเลยเพราะตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะโป๊สอนภาษาไทยออนไลน์ ตอน 10โมงครึ่งถึง 11โมงครึ่งนะคะ ตื่นมา8โมงครึ่งจัดแจงสั่งอาหารก่อนนะคะ เว็บที่โบ๊ทใช้ประจำคือเว็บ Grubhub นะคะ ในอเมริกา ไม่ได้มีอาหารส่ง Delivery ได้ทุกที่นะโบ๊ทรู้ตรงนี้จากการที่รู้จักป้าอ้อยนะคะ คือพี่อ้อยชนบทในอเมริกานั่นเองนะคะ บ้านพี่อ้อยเนี่ยอยู่เข้าไปในพื้นที่ไม่มีบริษัทอาหารส่งนะคะป้าอ้อยต้องออกมากินข้างนอกนะคะ จากบ้านป้าอ้อยเข้าไปในเมืองไม่ได้ไกลมาก เล่าให้ฟัง <laughs> มาดูดีกว่าว่าวันนี้แม่บ้านอย่างป้าโอ๊ตซื้ออะไรมาหม่ำๆนะคะ วันนี้สั่งอาหารเวียดนามมาค่ะ มาดูกันดีกว่านะว่าได้อะไรมาบ้าง สิ่งแรกนะคะ นี้เป็นเนื้อย่างของมิสเตอร์นะคะ มีข้าวด้วยนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ สั่งมา 3 อย่างวันนี้ กลิ่นหอมชวนหิว สิ่งที่สองคือหมูย่างนะคะ ไม่ได้สั่งข้าว เพราะว่าข้าวมีมาเยอะเลยนะคะ มิสเตอร์กินไม่หมดหรอก เดี๋ยวโบ๊ทเอาข้าวของมิสเตอร์มานะคะ และนี่คือข้าวที่ได้มาอีกไงถึงไม่ต้องสั่งข้าวกับหมูนะคะ เพราะว่าได้ข้าวมากับต้มยำ ไม่ใช่ต้มยำกุ้งอย่างเดียวนะ ต้มยำซีฟู้ดนะคะแค่แดมิสเตอร์เป็นคนขอมานะคะ มิสเตอร์ request บอกว่าอยากกิน lemongrass นะคะปวดหาไม่เจอว่าร้านไหนมีเมนู lemongrass ปวดก็เลยจัดต้มยำซะเลย บางร้านเขาก็เรียกต้มยำ บางร้านเขาก็เรียก lemongrass นะ โอ้โหกลิ่นหอมฉุยเลยนะคะโปรดตักราดใส่จานตัวเอง แล้วก็เอาไปจัดการรับประทานซะก่อน กินข้าวนะคะ มื้อเช้ามื้อกลางวันรวมกันนะคะ เป็น brunch ภาษาอังกฤษ <laughs> วันละหลาย ๆคำ ส่วนมื้อเย็นนี่ไม่ได้กินหนักหนาเท่าไหร่ หนักหนาสาหัส กินให้หมดนี้เลยนะคะ หิวนะคะโป๊กินข้าวเยอะนะโป๊ถึงได้อ้วนไง มีบางคนบอกว่าทำไมโป๊ถึงปล่อยให้ตัวเองอ้วน อย่ามายุ่งนะคะ <laughs> เรื่องของโป๊ <laughs> บางคนบอกว่าก็ดูทำงานบ้านทำนั่นนี่เยอะนะทำไมถึงไม่ผอม ก็เรื่องของโบ๊ทเหมือนกันนะคะ อย่ามายุ่งค่ะ โอเคแล้วเราก็ ต้มยำเล็กน้อยนะคะ เราจะไม่ กินเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของที่เขาสั่ง เขาจะได้กินน้อย เอาแค่น้ำราดๆก็พอโอ้ยมีเนื้อปูนะคะบดเอาแค่น้ำราดๆก็พอนะคะ ที่เหลือเอาไว้ให้มิสเตอร์ชิมก่อนเป็นยังไงนะ โอ้โห แซ่บแซ่บสะท้าน <laughs> คอ และต่อไปก็คือนี่ของเราทั้งชิ้นเลยจ้า อันนี้คือหมูนะจ๊ะ โบก็กินนี่แหละหมูไก่ หมูไก่หมึกกุ้ง <laughs> ซีฟู้ดนะคะโบกินได้มิสเตอร์ไม่ค่อยชอบซีฟู้ดเท่าไหร่ กินได้แต่นางไม่ชอบ แล้วก็ไม่ได้ทำเนื้อให้นางกินนานแล้วนะโบจะทำให้นางกินนานๆจะทำสเต็กสักทีหนึ่งเพราะว่า กินเนื้อมาก น่าจะเป็นผลของเท้าบวมของนาง นานๆทำนะคะ เดือน2เดือนทำสักที วันนี้เลยจัดเนื้อให้นางนะจ๊ะ เต็มที่ไปเลยนะคะ แต่ผักเนี่ยนางไม่กินหรอกเดี๋ยวโบควักผักออกมา ผักอันนี้นางไม่น่าจะกินแต่นางกินแตงกวานะ อันนี้เรากินเองนะคะ เท่านี้นะคะ นี่ก็คือจานของโบนะคะ เรียบร้อย และนี่ก็คือส่วนของมิสเตอร์นะคะ หิวแล้ว ขอไปมัมมัมก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ เรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องของคุณ ไม่ใช่เรื่องของเธอ อย่ายุ่ง <laughs> บายบาย สวัสดีค่ะ